ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับช่อง Matata นะครับผมวันนี้เราจะมาลง การไต่หอคอยแล้วมั้งที่เขาเรียกกันนะครับผม Simulated Universe นะครับผมวันนี้เราจะมาลงการไต่หอคอยชั้นแรกกันนะครับผม ที่จริงก็อยากจะทำต่อนะครับเป็นเนื้อเรื่องแต่ว่า มัน คือผมก็ เล่นนอกไอ้เวลาด้วย ก็ทำเนื้อเรื่องไม่ได้ผมก็คิดว่าแบบถ้าทำเนื้อเรื่องอ่ะผมคิดว่าจะสร้างอีก ID หนึ่งไว้ แต่ตอนนี้ผมจะปั้น ID หลักคือ ID นี้เลยครับผมอีก ID หนึ่งอาจจะทำไปเป็นไลฟ์สดก็ได้หรืออาจจะใช้ ID นี้แบบยาวไปเลย วันนี้เราก็มาลงชั้น Simulated Universe นะครับผมด้วยกับทีมที่1ของผมนะครับผมผมจะใช้ทีมที่1ในการเล่นนะครับผม จริงๆก็จะใช้ทีม ที่2ก็ได้นะแต่ว่าคือเราไม่รู้ว่าท่าไอ้ Simula ที่1เนี่ยมันจะเป็นท่าอะไรบ้างมา เรามาเริ่มกันเลย ครับถ้าเข้ามาจะเป็นประมาณนี้เราก็ดาวน์โหลดค่าเริ่มต้นเลเวลทีมที่แบบแนะนำ16ของเราไปปั้นไปเยอะแล้ว เราก็ เอาทีมไปเลยเดี๋ยว นี่ แล้วก็นี่ ผมใช้ทีมเป็นเน้นบุกอย่างเดียว ยิ่งมันมีก็เปลี่ยนทีมด้วยนะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเปลี่ยนตรงนั้น คอร์สที่ผมจะใช้เหรอ ได้รับพร1ดาว1พร นี่เราเป็นคนชอบเสี่ยงดวงก็ อัตรา critical ตัวละครมี โล่ ผมแนะนำว่าหลังจากที่เราจะเลือก option ไหนเหรอครับผมส่วนผมตัวผมผมจะเลือก option ที่มัน ตี critical โล่เพราะว่าโล่มันแข็งมากมา เลเวล12ผมก็เลเวลปั้นไปก่อนนั้นแล้วเนี่ยเลเวลโอ้โห20ไอ้30 29 20เนี่ยปั้นไปได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มตัวแรกกันเลยนะ
Burn away.
ปั๊บปั๊บเสร็จ ปั๊บ
You won't get away.
ปั๊บนี่ ที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้ว Himeko คือถ้าเราจัดทีมดีๆ Himeko จะ combo แบบ จบทีเดียว ต่อไปก็ในการเลือกเหรอครับผมจะเลือกเป็น2ดาวก่อน action ศัตรูเป้าหมายเพราะว่า2ดาวมันดีกว่า1ดาวนะอย่าลืมเช็คด้วยแล้วก็อย่าลืมดูของแถวด้านข้างด้วยเผื่อ เราอาจตกลืม เมื่อกี้ก็มีอะไรมาเยอะเลย นี่ ป๊าบเอาชนะจุดอ่อนชนะธาตุมันนะ ต้องดูด้วยเวลาเลือก ปุ๊บอย่างเช่นตัวนี้มันเริ่มก่อนเราก็ตีธรรมดาก่อน จริงเราก็จะเอาจบเลยก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำว่า เนี่ย ป้าบ เอาตัวหลักเราตีเพราะว่าถ้าเป็นแพ้ธาตุอ่ะแล้วคือกว่าจะถึง turn เราก็อีกนานใช่ไหมล่ะ ต่อมา ตรงจุดนี้เราจะต้องใช้ธาตุน้ำแข็ง เพราะมันมีแพ้ธาตุ ปั๊บเราเลือก
Fighting is meaningless.
เกาะแตกคนนึงนี่แพ้ธาตุลม ไป นี่
You won't get away.
Himeko ต่อเลยป้าบนี่เห็น ไหม
My turn!
เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เนี่ยแค่ตีไป วันนี้ก็เรามาลงชั้นหนึ่งให้จบนะแล้วผมพรุ่งนี้ผมจะลงเป็นชั้นที่2นะ ต่อไปก็มันถามว่าจะเอาอะไรดี ส่วนผมผมว่าเลือกนี้ก่อน ตัวละครที่มีโล่จะได้รับ damage ลดลง อันนี้ดีสุดในการจัดในการสู้นะ ปั๊บ
Crush now or crush later?
ดูของด้วยว่ามีอะไรเลือกไหมอย่างเช่นตัวเนี้ยธาตุลมใช่ไหม แล้วก็ ป้าบ สู้มันเลย อย่างเช่นตัวนี้มันแพ้ธาตุลม พยายามใช้ skill ธาตุลมในการเจาะเกราะ
Tough luck running into me!
เราก็ดู turn บอสด้วย เนี่ย turn บอสมัน ต่อจาก อีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย ถ้า turn บอสปุ๊บผมแนะนำว่าให้ป้องกันตัวนี้ก่อน เพราะโอกาสที่ บอสโจมตี
Let's make it quick.
มาสนี้มีสูง เราก็ใช้ตัวเราตีต่อปุ๊บ
The truth of life and death, revealed in an instant.
รีบกด
The sanctuary is but a vision.
เพื่อลด โล่มันแล้วก็ ตีเข้าไปให้ลึก ปั๊บ นี่จังหวะมาแล้ว
Rules are made to be broken.
ใช้เลย ตีตัวนี้ต้องรีบใช้ ปั๊บ
You won't get away. I have something for you.
ตีให้มัน พยายามตีให้ตายก็พอ เราปึง skill ไม่มากหรอก ในการผ่านด่าน อันนี้ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นอันนี้ ไออันเนี้ยมันต้องใช้กับพวกประเภทที่มีตัวละครเราเลือกน้ำแข็งมา เดี๋ยวผมจะบอกให้อีกทีว่าตัวละครน้ำแข็งคือตัวไหน เดี๋ยวบอกเลยกัน ตัวละครน้ำแข็งที่ทีมเราต้องการคือมีมาสกับ นี่เลย เฮอร์ต้า เฮอร์ต้าเนี่ยมันก็ทำให้แบบติดน้ำแข็งยาวๆ แล้วคือเธออีกฝั่งก็จะ กว่าจะออกอีกนานเลย ถ้ามันติดนะ แต่เนี่ยมันมีโอกาสติดสูง ต่อมาเราไปชั้นต่อไปที่พื้นที่พักผ่อน เราก็จัดการเคลียร์พวกนี้ไป ปั๊บดูอุปกรณ์ นี่ ตัวทีมเราก็ดูอีกฝั่งว่ามันมีอะไรแพ้อะไรไหมน่ะ ทีมเราก็เลือกมาถูกแล้ว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน แนะนำว่าทีมเราต้องมี ถ้าด่านแรกมีไฟ 1 2ทำไรละ มันเป็นท่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร กายภาพ แล้วก็ลม น้ำแข็งนี่ ทั้ง3อย่างเนี้ย จะเอาจินตภาพมาก็ได้แต่จินตภาพถ้าใครสุ่มได้นะของผมสุ่มไม่ได้ผมก็ไม่ได้เอามา นี่เราก็มาคุยกับเธอ เลือก คอสมิกแบบชิ้น นี่เอา สุ่ม2พอไปเลยเราได้ มันต่างอะไรกันตรงไหนเนี่ยก็เลือกอันนี้เลยครับผม ครับเราได้ เราก็เลือกปุ๊บแล้วก็ไปต่อสู้ต่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะตัดไป ต่อสู้เลยไหมไม่ต้องดีกว่า เราเล่นไปเลยเดี๋ยวค่อยตัดคลิปยาวเราตีท่าจุดอ่อนมัน ป้าบ
You won't get away.
Himeko ซ้ำ นี่ เดี๋ยวเราก็ สู้บอสไปเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จบแล้ว ป้าบโจมตีเข้าไป ที่จริงมันก็เราก็เพิ่ม buff damage ก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำว่าตีธรรมดาตีแบบนี้น่าจะโอเคกว่าเยอะ
Told you I could fight.
ปั๊บ
Let's go.
ทำอะไรเกาะปั๊บ
You won't get away.
Himeko ซ้ำก็จบพอดี อย่างที่ผมเคยบอกคลิปไอ้ที่ ใครมี Himeko เนี่ยจัดทีมนี้เข้าไปเลยทีมเน้นทำลายเกาะ เน้นๆ เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีของอะไรอย่าลืมดูแถวนี้ด้วยนะถ้ามันมีของถ้าไม่มีเราก็ไปเลย อันนี้แพ้เดี๋ยวเราใช้ท่าน้ำแข็ง
Freeze!
เพราะว่าส่วนมากตัวละครเนี่ยจะแพ้น้ำแข็งไอ้พวกเนี้ยตัวละครพวกเนี้ยถ้าเราใช้ตัวละครน้ำแข็งเราก็ ชนะมันได้ ครับ นี่ได้ แล้วทำลายโล่
You won't get away.
ซ้ำ
Told you I could fight.
ตอนนี้ติดน้ำแข็งหมดนะ
Let's make it quick.
ป้าบ
I have something for you.
ติด 2 ตีธรรมดาไป นี่อีเวนต์มีอีเวนต์ด้วยนะ เราก็ดูด้วยว่ามันมีอีเวนต์อะไรปั๊บเราก็เลือกไปอีเวนต์ เลือก อย่าให้ตาดู โอ้ อีเวนต์ตอบมีสุดๆเลย เดี๋ยวผมคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำชีวประวัติแต่ละตัวละครนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็มาลงไอ้ชั้นนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ผมจะทำเป็นชีวประวัติเลย ว่าตัวละครนี้มันมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยครับผม พรุ่งนี้จะอธิบายให้เลยลงคลิปต่อเนื่อง หรือไม่งั้น ผมต้องดูก่อนว่าถ้าขอตัวเครื่องผมพร้อมผมก็จะมาไลฟ์ให้ทุกคนดู อย่างเช่นนี้เราเลือกเลยเรามีพอเราได้มาปั๊บ ใช้คุ้ม ปั๊บ นี่ เราเจอบอสแล้ว จัดทีม
Crush now or crush later?
เอา
Freeze!
ปั๊บ นี่
Move carefully.
เห็นไหม ผมบอกแล้วจัดทีมแบบผมถ้ามี Himeko จัดทีมแบบเนี้ย โอ้บอสเหรอ
The truth of life and death
รี บทำให้ turn บอสจบด่วน
revealed in the sanctuary is but a vision.
quick time บอส ต่อมาก็ ulti
Gotta try hard sometimes. Watch this awesome move!
เราพยายามเน้นทำลายเกาะ คราวนี้เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Here!
ต่อไปเราก็สร้างโล่ไป
Let's go.
ต่อมา เดี๋ยวมันก็ถึง turn ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราใช้วิธีการตี แล้วก็รีบกด
Rules are made to be broken.
ตี ยิ่งจะตีเดี่ยวก็ได้เมื่อกี้คุณก็เห็นนะ ครับ เอา Himeko ไปตีตรงนี้เสร็จปุ๊บเรา ulti เลย
Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
I've no interest in conflict.
ขอแตกพอดีป้าบนี่
You won't get away.
Told you I could fight.
ตีธรรมดาให้ ก่อแตกทั้งสองนี่
You won't get away.
ฮิ เมโกะซ้ำเติมหลายรอบเลย
This is our chance. Time for an overhaul.
เจ็บหนัก ป้าบ
Tough luck running into me.
แล้วก็ยิงไป แนะนำให้ใช้อันติใช้นี้ก่อนแล้วก็เปิดติ
Gotta try hard sometimes. Watch this awesome move.
กันเหนียวไว้เผื่อมันไม่ เห็นไหมบอกแล้วตัวนี้จะโดนตลอดไอ้มาร์ชเนี่ยเป็นตัว รับ damage ชั้นดีเลิศเลย
Fighting is meaningless.
ป้าบ ได้เวลาจบ พอดี
The truth of life and death, the sanctuary is but a vision.
มา ป้าบจบชั้นแรกแล้ว หัวข้อของผมนะครับผมในการจัดทีมของชั้นแรกถ้ามีตัวละคร Himeko นะ เนี่ย Himeko ก็เราก็ ผมก็ใส่ของไม่ได้เยอะไม่มากเราแค่ใส่พวกนี้แล้วก็ปั้นของมันแต่ว่า จุดเด่นของ Himeko เนี่ยคือจุดเด่นของในการด่าขนาดชั้นแรกเมื่อคุณมีตัวละคร Himeko คือ พยายาม ทำทีมอะไรก็ได้ให้มันโป๊แตกแต่ว่า ชั้นหนึ่งอ่ะมันก็ง่ายใช่ไหมล่ะชั้นหนึ่งมันง่ายแต่บางคนอ่ะอย่างเช่นบางคนอ่ะมันสุ่มแบบ มันมาเปิดมันมาปุ๊บแล้วก็สุ่มเนี่ยทุกคนก็ต้องมี5ดาวแต่ถ้าสุ่มได้5ดาวตัวแบบ มันยังพอใช้ได้มันก็พอไปได้แต่ว่าบางคนมันก็แบบ ผ่านยาก เราก็แนะนำว่า ถ้า สุ่มได้ถ้าจะเล่นตัวละคร4ดาวไว้ผ่านด่านเนี้ยผมแนะนำว่าให้มีตัวละครหลัก มาส ด้านเหอแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะผมแนะนำให้เป็น Natasha มันฮิวแรงนะ อย่าลืมเอาเข้าทีมด้วยเห็นไหม Natasha skill มัน heal อะ heal หมู่ด้วย ulti อะ ต่อมาก็ ถ้าสมมติถ้าคุณมีทีม Himeko แนะนำทีมเลยในการผ่านชั้นแรกเมื่อมี Himeko 1ก็ Himeko แล้วต้องมี2ด้านเหอด้านเหอเอาไว้ทำอะไรไว้เจาะกรอบพวกธาตุลมเพราะธาตุลมจะในด่านนี้จะ มีเยอะแล้วก็จะเป็นตัวเดี่ยว ต่อมาก็เป็นมาสเนี่ย เวลาเล่นอ่ะคุณก็เห็นใช่ไหมเวลาโจมตีก่อนอ่ะเราต้องกด skill หรืออะไรก็ได้ให้มันทำเกราะแตกเพราะมาสจะทำเกราะแตกน้ำแข็งปุ๊บถ้ามีตัวไหนแพ้น้ำแข็งแบบ2ตัวมันจะทำให้ Himeko สามารถไปซ้ำเติมได้แบบเริ่มเกมแบบอีกฝั่งไม่ได้เดิน เดินเลย ต่อมาก็ ตัวละครหลักของเราอ่ะจะไว้เน้นแบบตัวละครที่เป็นกายภาพไว้เจาะเกาะกายภาพแล้วมันตีแรง เอาจริงอ่ะ เดี๋ยวก็ถ้าสมมติถ้าปลดล็อก ถ้าไอ้ธาตุไฟพลังใหม่ของมันผมก็จะมารีวิว skill มันด้วย สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมติดตามคลิปนะ บ๊ายบายคลิปวันนี้มันก็ลงแค่แบบชั้นให้ดูนะครับผมชั้นหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ไม่รู้เราจะทำเป็นอะไรเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะ